ครับแนะนำเส้นทางการเดินทาง มาที่ร้านโรงเรียน mydrmobile คลินิกนะครับ เส้นทางที่เราจะแนะนำนะตอนนี้จะเป็นเส้นทางที่มาจากทางหมอชิตนะครับหมอชิต2 วิ่งมาทางเส้นวงสว่างนะครับจะขึ้นสะพานพระราม7แล้วตรงเข้าจรัญสนิทวงศ์นะครับ เส้นนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยู่ทางแขวงจตุจักรบางซื่อนะครับ จะเดินทางมาที่ร้านอย่างไรนะครับ ก็จะมาได้ตามนี้นะครับอาจจะวิ่งจากทางรัชโยธินมา ทะลุที่ วงสว่างนะครับแล้วก็วิ่งตามถนนเรื่อยๆนะครับ ตามถนนวงสว่างนี้นะครับตามถนนวงสว่างตรงนี้ ไปนะครับ ก็ตรงมุ่งหน้าขึ้นสะพานพระราม7นะครับ สะพานพระราม7ที่อยู่ข้างหน้า ตรงมาเรื่อยๆนะครับก็จะถึงสะพานพระราม7แล้วนะครับ ลงสะพานพระราม7มานะครับ แล้วลงสะพานพระราม7มาแล้ว ก็ เลี้ยวตามเส้นจรัญสนิทวงศ์มานะครับ ตามเส้นจรัญทางใหญ่มานะครับสามเลนนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับซึ่งถนนนี้ก็จะยาวหน่อยนึงนะครับ เราก็ตรงไปนะครับ นี่ ตามเส้นจรัญตรงนี้ไปนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้จรัญ96นะครับ วิ่งตามเส้นจรัญตรงนี้ไป เรื่อยๆผมขอย่อเพื่อความรวดเร็วนะครับ วิ่งมานะครับ ที่เส้นจรัญนะครับ ก็ผ่านโรงพยาบาลยันฮีนะครับ มาตรงต่อมานะครับ ผ่านโรงพยาบาลยันฮีนะฮะ ลอดใต้อุโมงค์ก็ได้นะครับถ้าเราขับรถมาลอดใต้อุโมงค์ไปนะฮะ แต่ Google นี้ จะลอดได้ไหมเขาให้ลอดเปล่าเขาไม่ให้ลอดนะครับลอดใต้อุโมงค์นะครับลอดไป ลอดแล้วทะลุมานะครับ จะยาวหน่อยหนึ่งนะครับผมขอย่อมา ตามเส้นจรัญมาต่อนะครับก็จะมาที่แยก35โบนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเห็นก่อสร้างแต่จริงๆแล้วเขาก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตรงมาอีกนะครับ ตรงมาอีก ตรงมาอีกก็เข้าถนนจรัญเหมือนเดิมนะครับตามเส้นจรัญมานะ ที่จรัญเส้นนี้นะครับยาวเรื่อยๆเลยนะครับไปตรงยาวเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะพบว่า มีสะพานนะครับนะสะพานข้ามคลองนะครับก็ข้ามไปนะครับในส่วนนี้ข้ามไป ละ พอข้ามแล้วก็จะลงมานะครับ พอลงจากสะพานมานี่ปุ๊บเนี่ยก็จะเจอ ทางรถไฟนะครับทางรถไฟ ที่แยกทางรถไฟนี้นะครับ ก็ตรงมาต่อนะครับ จริงๆมันก็มีเส้นทางลัดจุกจิกนะครับก็อาจจะมาตามเส้นที่ทางรถไฟเลี้ยวซ้ายก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางลัดวิ่ง เข้า แล้วก็มาออกถนนอิสรภาพได้ตรงนี้นะครับ เลี้ยวไม่เลี้ยวนะครับตรงต่อมาก็จะวิ่ง มาทางนี้แล้วก็เลี้ยวมา เส้นผ่านนกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าที่เมื่อกี้ทางรถไฟเนี่ยวิ่งมา ข้ามทางรถไฟแล้วจะเลี้ยวไหมนะครับแต่สุดท้ายก็มาเจอทางเดียวกันได้ นะครับ ก็รับมือใหม่ป้องกันการหลงก็ไอ้เส้นนี้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันก็เอาง่ายๆวิ่งเส้นจรัญก็ได้นะครับก็วิ่งตามมาตามลูกศรนี้นะครับ วิ่งมาเรื่อยๆนะ อาจจะเห็น แมคโครอยู่ข้างหน้านะครับแปลว่า มาถูกทางแล้วมีแมคโครห้างอยู่นะครับ ห้างแมคโครอยู่ นะแมคโครนะครับนะนี่ก็ตรงต่อไปนะครับ ตรงต่อไปผมก็ขอไปอย่างเร็วหน่อยนึงนะครับมันจะเจออีกสามแยกหนึ่งนะครับเรียกว่า จะมีป้ายเขียนว่าไปอิสรภาพเลี้ยวซ้ายตรงไปเป็น ท่าพระนะครับเราเลี้ยวซ้ายที่คำว่าอิสรภาพตรงนี้นะครับเป็นสามแยกจากแมคโครมาเจอสามแยกนะครับให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ซ้ายไปเลยนะครับซ้ายไป เมื่อซ้ายแล้วก็จะเข้าถนนเส้น ผ่านไปรษณีย์นะครับ เป็นไปรษณีย์ ของบางกอกน้อยนะครับไปรษณีย์บางกอกน้อยแดงๆนี้ตรงตามเส้นพานกตรงนี้นะครับตึ๊ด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 ไปเรื่อยๆนะครับนะจนจะถึงสี่แยกหนึ่งตัดกับถนนอิสรภาพเรียกว่าสี่แยกพานกนะครับเดี๋ยวเราขอไปช็อตนั้นเลยดีกว่า นะครับ มาที่ก็ที่แยกตรงนี้นะครับมันก็จะเรียกว่าแยกพานกนะครับนะฮะ ที่แยกพานกตรงนี้นะครับ ก็ เราก็จะเลี้ยวมานะครับ เลี้ยวเข้าถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนอิสรภาพนะครับ เลี้ยวมาเลยนะครับนะ เลี้ยวมาปุ๊บนะเลี้ยวขวาเมื่อกี้นะครับก็จะเข้าอิสรภาพแล้วนะครับถนนอิสรภาพเนี่ยเราก็ดูซินะครับด้านตรงข้ามนี้ก็ซอย45นะครับนะ ก็ตามถนนนี้ไปเลยครับ เราต้องไปถึงซอย29นะครับ29ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆ ข้ามแล้วลงไปนะครับ ลงมาปุ๊บ ปั๊มเชลแล้ว ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม จากการลงสะพานมานะครับก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะถึงอิสรภาพ ใกล้ๆจะถึงร้านแล้วจะเจอวัดใหม่พิเรนอยู่ด้านข้างแล้วนะครับประตูวัดอย่างนี้นะครับ ตรงต่อมาอีกหน่อยนึงนะครับ ก็ กำแพงวัดก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็จะเจอป้ายรถเมล์อยู่นะครับและนี่ก็ถนนอิสรภาพ29แล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับซอย29อยู่ข้างของกำแพงวัดนะครับมีป้ายรถเมล์อยู่ ร้าน mydrmobile ก็จะอยู่หลังป้ายรถเมล์ตึกนี้เลยนะครับ ตึกนี้เลยเขียนว่า mydrmobile คลินิกนะครับ เราก็มาดู นี่ครับเขียนว่า mydrmobile คลินิก โรงเรียนนะครับ เราถ้านั่งรถเมล์ก็จอดสถานีจอดตรงนี้นะครับก่อนถึงร้านจะมีธนาคารไทยพาณิชย์หน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะเข้าที่จอดรถก็เข้าไปจอดได้นะครับตรงนี้มีลานจอดรถนะครับเข้าไปจอดได้เหมือนกันนะ โอเคครับผมก็เป็นอันเสร็จในการเดินทางจาก ทางหมอชิตนะครับวิ่งเส้นพระราม7นะครับข้ามสะพานพระราม7ผ่านจรัญสนิทวงศ์ วิ่งผ่านพานกเข้าอิสรภาพก็มาถึงได้เหมือนกันนะครับผมเป็นอันเสร็จครับผม